ชีวิตความมาแล้วจะพายชีวิตกระบือน้ำแน่ขนาด
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วเขามันไปยัง
อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ใช้เขามันไปใส่
ตอนนี้นะคะ
มันถึงหักเขา
เอฟ ซี คงจะจำได้นะคะ ว่าเสียงดังฟังชัดนี้คือใครนะคะ
วินาทีเจอมาดาม
มาแล้ว
วินาทีเจอมาดาม
มาดัง ยืมเงินโอเคสิเคน
มา
ไอ้พวก
เอาไปก่อน
ไอ้อเมริกาโน่
ไปเต็มอุปกรณ์มากเลยพี่กระดิ่งกัน
แก้วนึง
นะช้างมันมีที่ไหน
เปิดเครื่องมาได้เป็นอยู่
กระดิ่งร้อยร้อย
อเมริกาโน่แก้วนึง
เปิดเครื่องมาเป็น
แล้วเฮิร์ตพูดแล้วก็สับไฟอะไร
ปุ๊แก้วเดียวมันไม่คุ้มค่าเนาะต้องเลี้ยงหมดทุกคนเลยเนาะ
สองเครื่องก็แถมโป่ง
อเมริกาโน่แก้วนึง
เปิดเครื่องมา
น้อยๆเอาไว้ไข่เขา
ป้าป้า
ฮะ
ก็ได้ยินเขาเจ้ามีบาริสต้าไม่สั่งอเมริกาโน่แก้วนึงมันกับบอส่งให้อยู่นี่
มันเปิดว่าเป็น
มันเปิดเครื่องไม่เป็น
เปิดเครื่องว่าเป็น
เออกระล่างล่างกระล่างตัว ถ่ายชีวิตโคแล้วต้องมีกระบือ เดี๋ยวกลับไปสิบอกป้าอันถ่ายถ่ายชีวิตแบบมืดอยู่วะ
ไม่บอกมือว่ากระบือมีสองตัวได้กันหอกกันว่า ตัวหนึ่งจอยตัวหนึ่งอ้วน กระบือมีสองตัว
โอ้แอนบอกจะว่าแอนยังไง
ตัวหนึ่งจอยตัวหนึ่งอ้วน พ่อแม่มันตัวบูน้ำกันอยู่
โอ้ติ
กระบือตัวนั้นน่ะ
เมือด เขากูคือเก่า เขากูคือเก่า
เอาย่ามีอะไรจะถามนี่เดี๋ยวมาแล้วเนี่ย เออ
ถามหยัง
นั่นแหละมีอะไรจะถามเพิ่นสิเดี๋ยวเพิ่นมาเร็ว
เพราะเธอไปฉีดยา
อันเป็นอย่างคือเปล่ากระดอกกระเดียพวกมันไล่เขาถาเขาหน่อยอยู่บ่ให้หูบ่
พามีแฮงพอดีเจ็บว่าพา
ส่วนเขาจะไปเก็บมาจากต้น
แล้วเราเราเปิดไอ้
พ่อเร่งเอาเร่งเอามันเป็นอีหยังถามดูเอา มันเป็นหยัง เฝ้าอะไรขึ้นมาไปเอาเอง
กันห่วงลูกกัน
โอ้ยขอยบ่ป๋าบ่ถิ่มหรอกลูกเจ้าขนาด มันจ้องเก่ง
ไม่ได้เก่งบ่
ปวดเหี่ยว
เอา เอาไปเดียว
มันคนขับมันจะมาล้างรถอยู่บ้านนี่โอ้ย
โอ้
มาแล้ว มาแล้ว
ไปละยายเจ๊ อัน ไปอย่านั่งเจ้าเด้ ไปไป เอาแม่
ไปเขาเก็บมาแกงกัน
ไปเอามากระสอบนึงหรือน้องไม่ไล่พุ่นน่ะ
โอ
ไปเก็บมาแก้งใส่น้องใหม่ไปได้
หน่อไม้ไล่นะคะ
เออหน่อไม้ไล่เอามา
ไหนดูดิ
อืม
หนึ่งกระสอบ
ยามาดูแล้วมาดูแล้ว
เมิดเมิด
บ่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 แม่น
เมิด
เออ
หน้าที่คอย
เมิดเมิดป้าบอกว่าบักกระบือมันไปเอายานั่งอยู่ไส
บ่แม่นหน้าที่คอย
อ๋อไปแกงมาเมิดไปแกงมาเพิ่นว่าหั่น
เออเออ
บ่แม่นหน้าที่คอย
พี่น้องเอ้ย
นี่ไง
หน่อไม้ไล่หนึ่งกระสอบ
ก็จะเอา หน่อไม้ไปฝากยายย้อยตาโทน
ยานั่งบักเมิดมันบอกว่ามันสิไปหา
เออ
แกงนะอร่อยนะ
อันนี้เอามาจากกกอกเลยบ่
อันไอ้แน่นมัน
ใช่แล้วมันก็มีอยู่ก้กอกกันแล้วอันนี้น่ะ
โอ
ไอ้แน่นพาไปไอ้แน่นกับเสา
โหให้แนนพาไป
หาไปเอาใหม่มาหน่อยจะนางหมูจักหา
โอ้ มีแต่หน่อขาว บ่ล่างรถแต่โดนแล้วน้ำสักขวดก็บ่ได้บ่มืด
ขวดนึงเย็น
โอ้ย
น้ำใจมีว่าน้ำใจอัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาน้ำใจเด้อบ่น้ำก๊อก
ๆเปิดก็จะกิน
คุณมาแต่ชลบุรีบ่ได้นี่น่ะเบิ่งคุณมาแต่สุรินทร์น่ะนะ
อ๋อ
น้ำก็ขวดก็บ่มี
สมอนเด็กสมอนโดนแล้ว
เจ้าคนอุดรน่ะนะ
ชิดก็โดน
อันนี้จากชลบุรีนะ
ดีนะคนอยู่ชลบุรีน่ะเนาะ
ชลบุรีกันเอง
เออ
ดีนะแม่ก็อยู่ห่าง
เออ
ยายอันนี้ก็ยายจะกลับพรุ่งนี้ใช่ไหม
บ่ได้กลับแล้ว
กลับพรุ่งนี้เหรอคะ
มืดบอกว่าไม่ให้กลับเดี๋ยวก่อน
อ๋อมึงบอกว่าไม่กลับ
ถ้าได้ลาเต้สักแก้วก็คงจะดีเนาะหมด
บ่บ่บ่เอาแล้ว มันเบิดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว มันมันค้ำแล้วเนาะ
เวลาเนี่ยมันต้องถาม ต้องถามได้นี่ก่อน เอาใหญ่เนาะ ต้องเป็นนี่หน้ามันหนึ่ง
เฮ้ยมืดตรงนั้นน่ะ
เออ
ตรงนั้นน่ะมืดนี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมืดตรงนั้นน่ะเดี๋ยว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 เป็นศูนย์เดี๋ยวเป็นศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นพ่นน้ำเดี๋ยวพ่นน้ำเดี๋ยวจะไปบอก
เขาจะเมื่อยแล้ว ดูลูกเลี้ยงลูกไปแง่นั่น
นี่ไง ไปเลยไปหาไป
เกือบยี่สิบกิโลลุยกี่ตุ่มมานะ
ฝนตกไม่ไหมอีกตั้งหากวะ
ขึ้นฮอดเขาหุ่นขาประดาเมื่อกี้เรา
นี่ ขี้ตมมาอยู่ตรงนี้มืด
ฝนตกไม่ไหมอีกตั้งหากดิ
เออ
เฮ้ยยังคอยเอาลากกันอีกก่อน
นี่เด้
เขาเอาข้างบนก่อนเพราะว่ามัน มันจะได้ไม่ไม่ไอ้ทีบีขี้โคลน
มาเข้าสวนกันนะคะ นี่หญ้าขึ้นเต็มเลยดอกไม้
เราก็ตามหา
ตามหา
ไม่ได้หายไปไหน
อ๋อ มาเข้าสวนยามแรง
โอ้โห อ่ะ มันต้นอะไรไม่ได้ถอนออกหมดไหมเนี่ยน่ะ
เออ ต้นผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้ง
เนี่ย
ผักบุ้งไม่ใช่ผักบุ้ง
เออมันก็ถอนง่ายอยู่หรอก
เออ ง่าย ดอกไม้มันไม่รอดก็เลย มีแต่ผักบุ้งขึ้นนี่เห็นไหม
เออใช่ใช่
เรา เราต้องใส่ถุงเพราะว่ามันเม็ดมันจะหล่นลงไปเนี่ยมันจะขึ้น มันถอนง่าย
เออนั่นแหละ อย่างนี้คิดถึงแม่ถินเนาะ
อืม ไม่ถึงหรอกโอ้
เนี่ย เออเนี่ยเนี่ย
ถึงไหนถึงกัน
ถอนออกนิดเดียวก็มันมันอันนี้นะ พอเราถอนปุ๊บมันก็ มันโล่งแล้วก็รู้สึกเออมันดีอ่ะ
ถอนจะได้
เขาเรียกต้นอะไรไม่ได้เนี่ย
เขาบอกว่า ต้นอะไร ต้นกล้วย
ต้นกล้วยเหรอ
ค่อยว่าต้นกล้วยแต่มันมีชื่อของมันอยู่แต่เขาจำไม่ได้
โอ้ อาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืม ดูคลิปให้สัก สี่ห้านาทีนะคะดูโฆษณาด้วยนะคะ
โอ้ยนี่ไงผักนางเลือดนี่ ยายนี่
ก็เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ
ปลูกดอกไม้แต่ว่ามันไม่รอด เน่าหมด โหหญ้านะคะ ปกคลุมดอกไม้หมดเลยนะ นี่ดูสิ ดอกกุหลาบ เออแต่ว่าหญ้านี่ขึ้นไวๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ ดอกไม้ทางนี้ก็ ไม่รู้มันเป็นอะไรเป็นที่ดินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดอกไม้มันรากเน่า มันต้องดึงไอ้ที่ดอกๆนี้ออกนี่ ว่าดอกกุหลาบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ